สร้อยคอ handmade สร้อยคอ handmade ทำจากมือทั้งเส้นนะคะ อันนี้สีม่วงผ่องอำไพ ม่วงพวงคราม เป็นหินกับคริสตัลสีม่วงนะคะ เป็นเฉดสีม่วงค่ะ รังสรรค์โดยทีมงานร้านน้องหินนะคะ อยากได้สร้อยคอเส้นนี้ไหมคะ แวะเข้ามาถามได้เลยค่ะ สร้อยคอทำจากมือนะคะ ตัวดอกไม้เป็นหินสีม่วง แล้วก็คริสตัลสีม่วง ทำมือทั้งเส้นนะคะ รังสรรค์โดยทีมงานร้านน้องหินค่ะ คริสตัลเห็นไหมคะ มีเปลือกหอยด้วยค่ะ แล้วก็หินสีม่วงสวยไหมคะ สวยไหมเอ่ย ม่วง ม่วงคราม ม่วงอำพัน ม่วงสวยค่ะ ม่วง